สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องกิจแบบบักนะครับวันนี้เนี่ย มันมาอีกแล้วครับกับการ เปิดกล่องครับ <laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยจาริน่านะครับได้มีการขายกล่องฮะที่เรียกว่า ฮีโร่อะไรนะ Ignis ใช่ป่ะที่เป็นนักเวทอีแก่ผมขาวนะครับซึ่งวันนี้ครับผมพร้อมเปย์อีกแล้วฮะโดยการเปิดกล่องเท่านั้นนะครับผมจะไม่มีการซื้อตัวละครมานะครับเพราะว่ามันไม่สนุกนะฮะซึ่งวันนี้ เดี๋ยวผมเปิดเกมเลยด้วยกันนะครับน้องๆจะได้เห็นด้วยกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะขออัดวิดีโอก่อน โอเคนะครับตอนนี้จากหน้าของเรานะฮะเราจะเห็นว่า เนี่ยนักเวทผมขาวเนี่ยครับตัวที่2นะจะขายอยู่ที่390คูปองก็คือประมาณ400นะฮะ400 บาทนะครับ ซึ่ง ข้างๆเห็นไหมฮะมันจะมีกล่องสีแดงครับอันที่3นะฮะนั่นก็คือกล่องมหัศจรรย์ Ignis นะฮะ ขายอยู่ที่20 คูปองนะครับ ในคอมเมนต์เนี่ยน้องๆบอกว่าพี่กิตครับซื้อกล่องแล้วก็เอาไปดองไว้ในกระเป๋าสิครับนะซึ่งผมก็ไปซื้อมาแล้ว3กล่องนะครับตอนนี้คูปองเหลือ130นะฮะ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันตอนนี้ในกระเป๋าผมเนี่ยมีอยู่3กล่องนะฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดให้หมดคูปองไปเลยครับ และเราจะเปิดสลับ แบบว่าไง กล่องจากร้าน1กล่องแล้วก็กล่องจากกระเป๋าอีก1กล่องนะฮะซึ่ง น้องๆบางคนถามว่าทำไมพี่กิตแบบไม่ยอมเปิด5กล่องรวดเลยนะฮะ คือพี่อยากจะบอกว่า อย่างนั้นคลิปมันจะกลายเป็นว่า1นาทีเสร็จแล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดกล่องแรกกันเลยนะครับจะเป็นยังไงเนี่ย Let's go โอเคผมจะซื้อกล่องแรกแล้วนะฮะ ป๊าบ กล่องแรกมาแล้วครับ1 2 3เปิด ตุ้ม โอ้ได้อีกนิดแบบเช่าครับอันนี้เนี่ยยังทำใจได้นะฮะได้แบบเช่านะครับ โอเค เราไปเปิดกล่องที่2ครับ คลิปนี้เนี่ยจะเปิดประมาณ10กล่องเนาะ9กล่อง9กล่องโอเคตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาในกระเป๋าผมแล้วนะ กล่องที่2ครับไป1 2 3ตุ้ง โอ้ ชิ้นส่วนฮีโร่ครับ <laughs> คือตอนนี้เนี่ย ผมว่าจาริน่าเนี่ยมันเริ่มเกมผมแล้วมันจะกลายเป็นว่าเช่าสลับกับชิ้นส่วนเว้ย ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับกล่องต่อไปจะเป็นชิ้นแบบเช่านะครับ โอเคเรามาเริ่มกล่องที่3กันเลยครับ กล่องที่3นะฮะ ป้าบซื้อ1 2 3
Fuck you!
โอ้เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกครับได้แบบเช่านะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดในกระเป๋านะครับถ้าไม่ผิดพลาดนะครับจาริน่าเนี่ย มันตั้งไว้เลยว่ากล่องต่อไปต้องได้ชิ้นส่วนฮีโร่ มาครับผม กล่องที่4แล้วนะเว้ยกล่องที่4แล้วนะ 1 2 3 เดี๋ยว อย่างที่ผมบอกเลยครับ อย่างที่ผมบอกเลยอ่ะมันชิ้นส่วนฮีโร่จริงๆครับ มาเราเปิดต่อไปครับ ถ้าไม่ผิดพลาดกล่องต่อไปจะเป็นแบบเช่าเว้ย มาครับผม กล่องที่5ครับ ซื้อ 1 2 3เปิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ได้ชิ้นส่วนอีกแล้วว่ะ ไอ้ห่าเอ้ย พระเจ้า คือ คลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้แบบว่าไหว้พระแล้วนะเว้ย โอเคเรามากล่องสุดท้ายกล่องที่6นะครับในกระเป๋าของผมนะครับเป็นกล่องสุดท้ายแล้วในกระเป๋าของผม มาครับผมเปิดไป6กล่องแล้วด้วย100 กว่าบาทแล้วนะ1 2 3ปุ้ง พระเจ้าช่วย ชิ้นส่วนฮีโร่3กล่องติด พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย นี่มันเกิดเหี้ยอะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อครับผมเปิดได้ชิ้นส่วนฮีโร่3อันติดฮะ ซึ่ง เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอวะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเหลืออีกประมาณ70คูปองเหลือเปิดได้อีก3กล่องนะฮะจากร้านค้านะครับ มา ตอนนี้นี่พี่กิตลองแล้วนะครับการที่เราเอากล่องดองไว้ในกระเป๋าประมาณวันหนึ่งเนี่ย ไม่ช่วยหาอะไรเลยครับโอเคอีก3กล่องมา ซื้อ1 2 3พระเจ้าช่วยครับ มึงจาริน่าครับ มึงจะให้กูได้ชิ้นส่วนฮีโร่6กล่องรวดเลยไหมครับไอ้เฮ้ <laughs> ตอนนี้ผมเปิดอีก2กล่องเท่านั้นครับ ผมว่าเราคงจะไม่ได้ฮีโร่ถาวรแล้วล่ะ เพื่อนๆว่าไหม <laughs> มาครับผม กล่องที่9แล้วมั้งกล่องที่8นะครับกล่องที่8ซื้อครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ1 2 3บุ้ม โอ้โหแบบเช่าโอ้โหเมื่อกี้ผมนึกว่าถาวรไอ้ห่าเอ้ย โอเคกล่องสุดท้ายแล้วฮะที่พี่กิตเนี่ยจะได้เปิดนะครับ มาครับผม1 2 3ครับผมเปิดปุ๊บ จาริน่าครับ สุดยอดครับจาริน่า คุณให้ชิ้นส่วนฮีโร่ผมมาอีกแล้ว <laughs> สุดยอดจริงๆครับนี่ครับชิ้นส่วนฮีโร่นะฮะผมว่าตอนนี้ผมซวยมากเว้ย <laughs> ถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกล่องนะครับสรุปแล้วนะครับผมเปิดไป9กล่องของ Ignis นะฮะ ได้เช่ามา3ตัวครับ นอกนั้นเป็นชิ้นส่วนฮีโร่หมดเลย ถือว่า ผมดวงซวยมากๆครับแล้วก็น้องๆคนไหนเนี่ยบางคนเปิดกล่องเดียวก็ได้นะครับแบบถาวรไปเลยนะฮะถือว่าโชคดีมากส่วนสำหรับพี่กิตเนี่ยถือว่าซวยครับซวยเฮ่ๆเลยล่ะ <laughs> ก็ยังไงเนี่ยใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบเปิดกล่องแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงเนี่ยเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย บุ้ม